มาจ้ากันแดดตัวดีตัวดังแม้วันนี้เหลือแค่ ยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ ใครกดก่อนได้ก่อนนะจ๊ะต้องรีบชำระเงินภายในไลฟ์เท่านั้นนะแม่นะไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะคะ เหลือแค่ ยี่สิบสี่ บาทหมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมเพิ่มแล้วนะคะ ตัวนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ อีก สาม บวกไปเลยแม่ บวกบวกบวกกันไปเลยนะคะ กันแดดผิวหน้านะคะกันแดดกันได้ยาวนานไปเลย ตัวนี้นะคะ ไปทาก่อนลงรองพื้นได้เลยแม่ เนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายซึมไวนะคะ ไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยเนาะมีให้เลือกทั้งหมด หกสูตรหกสีเลย วันนี้ตกหลอดละ ยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่จ๋านะคะหนึ่งหลอดกี่กรัมคะหนึ่งหลอด ห้าสิบ กรัมเลยค่ะคุณพี่ใช้กันไปยาวๆเลย แล้วก็สามารถพกพาขึ้นเครื่องได้ด้วยเนาะขนาด ห้าสิบ กรัมไซส์ travel นะคะ ใช้งานง่าย แล้วก็ใช้ดีด้วย ตัวนี้รีวิวจึงรีวิวปังรีวิวคือ สี่จุดห้า ดาวจนได้ป้าย Top Choice อะค่ะคุณพี่ ก็คือลูกค้ามารีวิวกันให้เยอะมากไม่มี หนึ่ง ดาวเลย วันนี้ได้รับป้าย Top Choice กันไปเลยค่ะคุณพี่จ๋ามากดเลือกได้เลยนะ มีทั้งหมด หกสูตรหกสีเลยค่ะ วันนี้ตกหลอดละ ยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นจำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้ตะกร้าฮอตแล้วค่ะคุณพี่ ใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่นะคะ รีบชำระเงินได้เลย เมื่องานไม่ทันเพื่อนจริงๆนะแม่ เพราะว่าตอนนี้นะ โอ้โห สต็อกรันไวมากๆ คุณพี่บอกสั่งซื้อแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่รอรับสินค้าได้เลยนะ ใครสั่งซื้อแล้วนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะพี่พี่จ๋าเดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย หรือใครที่บอกว่าเออเห็นราคาถูกกว่าที่น้องบอกแม่ มาขิงมาอวดได้เลยนะคะ ได้คูปองอะไรกันไปนะคะคุณพี่จ๋า มีคูปองจะส่งฟรี มีคูปองส่วนลดนะคะ มีส่วนลดให้ลูกค้าใหม่ด้วย พี่ๆสามารถกดติดตามรับคูปองกันไปได้เลยนะจ๊ะ ลูกค้าใหม่น้องค่ะกดติดตามได้เลยนะคะ ใครไม่เห็นคูปองนะคะ พิมพ์มาบอกได้เลยนะแม่ วันนี้นะคะมีหกสูตรหกสีเลยนะคะสำหรับกันแดดผิวหน้านะคะ ตัวนี้ทาหน้าทาคอได้เลยค่ะคุณพี่ ป้องกันฝ้ากระจุดด่างดำเนาะ ผิวจะได้ไม่หมองคล้ำนะคะ เวลาเจอแดดนะแม่ ตัวนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกกันไปเลยนะคะ ตัวนี้กันแดดกันได้ยาวนานนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ สีไหนนะคะ ขายดีสุดใช่ไหมคะคุณพี่ โอ้โห เอาดีๆ คือแบบดีทุกสี เพราะว่าอะไรสต็อกเหลือน้อยทุกสีแล้วค่ะคุณพี่จ๋าอยากได้สีไหนบอกน้องมาเดี๋ยวน้องแนะนำให้นะคะ วันนี้มีทั้งหมด หกสูตรหกสีเลยแม่ กดไปได้เลยนะคะ ยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นจำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้ตะกร้าฮอตแล้วค่ะพี่ๆจ๋านะคะ แอดมินบอกเหลือไม่ถึง ห้า ออเดอร์สุดท้ายไวมาก ใครที่แบบว่าเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นแล้วยังไม่ชำระเงินนะคะ รีบกดชำระเงินได้เลย เมื่องานไม่ทันเพื่อนนะแม่ไปจ่ายราคาเต็ม สองร้อย สามร้อย ได้เลย วันนี้เปิด flash sale กันแดดตัวดังเหลือแค่ ยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นคุณพี่ กดไปได้เลย หนึ่ง หลอด ห้าสิบ กรัมนะคะ ไซส์แบบกำลังดีไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปพกพาขึ้นเครื่องได้ สาย travel ซื้อไปได้เลย ตุนได้ตุนเลยแม่ วันนี้ตกหลอดละ ห้าสิบ กรัมเท่านั้นเลยค่ะ เหลือแค่ ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นเลยค่ะคุณพี่ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ แม่เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย มี หกสูตรหกสีจ้ะพี่พี่จ๋าสามารถคัดสีคัดสูตรไปได้เลยนะ วันนี้นะคะมีให้เลือกทั้งหมด หก สี หก สูตรเลย มากดในตะกร้าได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะแอดมินบอกว่าจะปิดออเดอร์แล้วนะ จะปิดตะกร้าแล้วนะคะ ใครยังไม่ชำระเงินนะคะ รีบชำระเงินด่วนๆเลยค่ะพี่ๆจ๋าเมื่องั้นไม่ทันเพื่อนนะ ใครที่แบบว่ากำลังลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลเลยแม่ ตัวนี้ได้ป้าย Top Choice นะคะ รีวิวจึงรีวิวปังรีวิว สี่จุดแปด ดาวกันไปเลย กันแดดตัวดังเหลือแค่ ยี่สิบสี่ บาทเท่านั้น จะหมดแล้วนะคะ จะหมดแล้วนะเมื่องั้นไปกดราคาเต็มนะคะ พี่ๆจ๋ารีบชำระเงินได้เลยนะคะ